ก็ทุกอย่างมันเกิดขึ้นกับตัวเอง ไม่ต้องไกด์ถ้าไกด์ไปว่ามันเตรียมกันรู้กัน
ใช่แสดงว่าสคริปต์แสดงว่าโกหกสังคมอ่ะ แสดงว่าคลิปที่ทำไปโกหกสังคมหมดเลยอ่ะ
โอ้
อย่าตลกครับ
โอเคค่ะคือเมื่อตอนกลางวันน่ะนะคะหนูโทรกะโทรไปหาคุณลุงนะคะแต่ว่าไม่มีคนรับสายแล้วพอดี ไตเติ้ลแมนเขาโทรกลับมาเพราะว่าหนูจะถาม คุณลุงว่า คือคุณแม่อะ เมื่อตอนกลางวันเนี่ยหนูพาคุณแม่ไปหาหมอเพราะมีปัญหาเรื่องไตเสื่อม แล้วทีนี้ หนูก็เลย จริงๆแล้วส่วนตัวหนู ไม่ค่อยจะเชื่อถือเท่าไหร่อะค่ะ อันนี้คือความรู้สึกจริงๆอะนะคะแต่ว่า ก็จำเป็นที่จะต้องไปเพราะว่าคุณแม่ก็ยังเชื่อทางนี้อยู่ ก็เลยไปแล้วกลับมาแล้วมันไม่น่าจะใช่นะคะเพราะว่า ไม่ดีขึ้นเลยแล้วเขาก็ให้ยาตัวเก่ามากินอีกก็เลย พอดีหนูติดตามลุงอยู่สักประมาณก็เกือบ2 อาทิตย์ได้แล้วค่ะ แล้วทีนี้ ก็เลยอยากจะ <coughs> ขอความแนะนำจากคุณลุงนะคะ พอดี น้องเขาโทรกลับมา
ครับ น้องเขาคนนี้เขาชื่ออะไรครับ
TTM นะคะไตเติ้ลแมนนะคะ
ฟังให้ดีนะก่อนเนี่ยต้องเปิดตัวไตเติ้ลแมนก่อนเนาะ ผมให้สิทธิ์เขา คิดแทนพูดแทน โอเคนะนึกออกไหม
ค่ะ ค่ะ
เพราะผมวินิจฉัยกันรอบด้านแล้วนะว่า ครับเพราะฉะนั้นเวลาสื่อสารมา เขาก็ ถามอะไรเบื้องต้นพอสมควรเนาะ
ค่ะ
ใช่นะ ส่วนตัวที่มันเป็นเสด็จขาด จุดจบ ก็น่าจะอยู่ที่ลุง ก็เลยได้คุยกันตอนนี้ก็แล้วกันเนาะ
เอาคุณลุง
เอาครับวันนี้จับความได้ว่าพระราชมารดามีปัญหาเรื่องไต ไปหาเขาก็บริโภคแต่เคมีเคมีเคมี
ค่ะ ค่ะ
ไตไปเรื่อยนาทีนี้นะฮะเคมีบ่อยปุ๊บที่สุดแล้วก็จะแปลว่า ต้องฟอกเลือดฟอกไต อันนี้เชื่อขนมคือปลายทางเชื่อขนมแม่ยายได้กินได้เลยคือตรงนั้น
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นคนที่มีปัญหาไตโอ้โห กองล้น โรงขังสัตว์ เนี่ย เปลืองเตียงเยอะเลย เพราะ เคมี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 หรือไม่เอาละทีนี้กลับมาถึงฝั่งคนที่บอกว่าไม่ค่อยจะ อินกับสิ่งนั้นเนาะ ไม่อินกับ เคมีก็แล้วกันเนาะ แต่พระราชมารดาท่านอินมาตลอดเนาะ
ค่ะ
ทีนี้
ค่ะ
คำถามย้อนกลับ ไปปรับแก้ปัญหากับพระราชมารดายังไง เชิญครับ
เมื่อ 4-5 วันที่แล้วคือตอนนี้หนูเริ่มที่จะแบบว่าแชร์เรื่องนี้ไปในให้ครอบครัวก่อนนะคะคุณลุง
อืมอืม
ให้น้อง ปิดเขาฟัง แล้วก็เริ่มให้แม่ฟังแล้วค่ะ
อืม
ตอนนี้คุณแม่ก็จำคุณลุงได้แล้วแล้วก็จำเสียงคุณลุงได้แล้วว่าอ๋อนี่ลุงหงอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะเวลาหนูเปิดแล้วก็ มามันอยู่ไกลๆซึ่งเขาจะมองไม่เห็นหน้าคุณลุงก็จะทำอย่างว่าอันนี้เสียงลุงหงอกนะอะไรเงี้ยหนูก็จะแนะนำว่าแม่ลุงหงอกแนะนำแบบนี้แบบนี้นะ เนี่ยแล้วหนูเชื่อว่ามันช่วยเราได้แต่ว่าก็หนูก็เข้าใจค่ะว่าอันดับแรกเนี่ยหนูต้องทำแล้วต้องได้ก่อนแล้วหนูถึงจะไปสอนหรือว่าไปช่วยคนที่เขาลำบากอะค่ะ
อืม ถูกต้องครับเราต้องรู้ต้องทำได้ซะก่อนก่อนที่จะไปถ่ายทอดสิ่งที่เรารู้ให้กับผู้อื่นก็ได้รู้ตามโอเคดีมากคำนี้ครับเชิญครับ
แล้วทีนี้ หนูก็เลยคือแบบ มันเหมือนกับว่ามันสุดนะคะคุณลุงเพราะว่าหนูไม่อยากให้คุณแม่ต้องแบบว่าต้องไปฟอกไตแล้วหนูก็เลยเฮ้ย เพราะแล้วว่าหนูจดเบอร์โทรศัพท์คุณลุงไว้ ตั้งแต่แรกๆที่หนูพบ คุณลุงอะนะคะ แล้วทีนี้หนูก็เลยโทรหาคุณลุงดีกว่า
เรื่องคุณเรื่อง ไป โอเคอย่าถอยหลังมา คุยนำหน้าเรื่องคุณแม่ ไปถึงไหนแล้วตอนนี้
โอเคค่ะ ตอนนี้ก็คือ ก็ให้ฟังของคุณลุงไปก่อนนะคะ
อืมอืมอืม
ยังไม่ได้อธิบายว่า คือยังไม่ได้บอกคุณแม่ว่าต้องกั้นลมหายใจยังไงหรืออะไรยังไงค่ะเพราะหนูก็
โอเค
คิดว่าหนูยังผ่านตรงนี้ไม่ได้นะคะ
โอเคเข้าใจแล้วครับเข้าใจเรื่องคุณแม่เรียบร้อยโอเค
หนูต้อง
drop คุณแม่ไปก่อนตรงนั้นเนาะให้ท่านทดลองทำตามที่บอกเนาะหรือว่าส่งคลิปไปให้ท่านเนาะ
ค่ะ
เอาล่ะถ้างั้นเข้าสู่ประเด็นคือฝั่งตัวคุณเฉพาะ นะคุณกับลุงหงอกเท่านั้นต่อไปนี้เชิญครับ
ค่ะ อย่างเมื่อตอนกลางวันนะคะพอน้องเขาบอกว่าให้กั้นลมหายใจเพราะว่าหนูถามไปว่า
อืม
ทำไม ทุกวันที่ผ่านมาเนี่ยหนูทำแล้วทำไมหนูยังได้คือแบบว่าได้พรสตัวเก่าๆอยู่มันเหมือนกับ ทำไมมันไม่มีตัวใหม่เข้ามาหรือว่ามันมีแค่ตัวนี้ตัวเดียว
ก็เพราะเราใช้คำว่ากลั้นครับ เพราะผมไม่เคยให้ใครกลั้นครับ ผมให้หยุดกับดูดครับ
อืม
ค่ะ
เข้าใจคำว่าดูดไหมครับโอ้เข้าใจคำว่าหยุดไหม
เข้าใจค่ะ
อธิบายคำว่าเข้าใจครับ
อย่างเมื่อตอนกลางวันหนูหยุดก็คือหนูแบบ
เอาเดี๋ยวนี้เลยเอาเดี๋ยวนี้เลยครับ
ก็
เขา
คือ หนูก็หยุดเลยค่ะคุณลุงหยุด
เช่น
ตอนนี้ค่ะ
คุยคุย คุยคุยอยู่นี่นะครับปิดปากเลยอย่างนั้นใช่ไหมครับ
ค่ะ
โอเคเนี่ย
ไม่
โอเคเข้าใจเข้าใจนะนี่คำว่าหยุดหมายความตรงนี้
ใจเข้า
กำลังวิ่งวิ่งอยู่หยุดจึกเลยกำลังหายใจเข้าใจออกหยุดจึกเลยไม่ต้องฟังเสียง AM FM นี่คำว่าหยุด
ค่ะ
รอทนดื้อคลาย
แสดงว่าที่ผ่านมาหนูทำไม่ถูก
เอาล่ะโอเค
ค่ะตอนนี้หนูค่ะ
เอาล่ะ เข้าใจได้รับคำแนะนำเรียบร้อยแล้วใช่ไหมฮะ จาก
ค่ะ
ไทเทนแมนเนาะ
ค่ะ
โอเคผลเป็นประการในทีนี้เอา
ไม่ได้บอกว่าทำไม่ถูกครับ แต่ที่ผ่านมาเราสนใจแค่ไหนมันก็ไปเท่ากับแค่นั้นนึกออกไหม
และทีนี้พอเมื่อตอนกลางวันหนูทำแบบที่ น้องเขาบอกแบบ หยุด แล้วหนูก็กั้นกั้นแล้วมันได้แบบใหม่มาคุณลุงคือแบบว่า โอ้โหแบบ
อธิบายแบบใหม่เลยครับ
เออ มันขึ้นหัวนะคะคุณลุง หัวแล้วแบบว่ามันเหมือนกับแบบ รู้สึกเหมือนมีอะไรซ่านออกไปทั้งตัวเราอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่ามันขึ้นมาหัวนี่เยอะมากเลย
โอเคผมเข้าใจหมดแล้ว ขึ้นมาทั้งหัวซ่านมาทั้งตัวคำว่าซ่านนะ ซ่านไปทั่วตัวใช่ไหมครับ
ค่ะ
เอาละ สงสัยไหมฮะตรงนั้นคืออะไร
หนูคิดว่าเป็นพลั
คำว่าซ่าน หนูคิดว่า
งงานค่ะ
เอาละฟังให้ดีนะ ไอ้ตัวนี้พลังงานที่ว่านี้ ที่ตอบมาถูกหมดแล้วนะ ขอถามกลับว่าพลังงานตัวเนี้ยถามว่า มันอยู่ที่ลุงหงอก หรือว่าอยู่ที่ไทเทนแมนและหรืออยู่ที่ตัวคุณเอง
อยู่ที่ตัวหนูเอง
ถูกต้องครับ มัน work นะ มัน work แล้ว work แล้วมันก็กระจายพลังงานในทั่วตัวเลยนี่สั้นทั้งตัวโอเคไหม นั่นแหละคือใช่นั่นคือรหัสของตัวเองโอเคไหม
ค่ะ
คอรสนี่มันเป็นรหัสความรู้สึกมันเป็นรหัสโอเคนะ เอาละสั้นทั้งตัวแล้วต่อครับอะไรเกิดขึ้นต่อครับ
หนูถามก่อนได้ไหมคะคุณลุง
ได้
แล้วถ้าคุณว่าหนูทำครั้งต่อไปเนี่ยแล้ว มีรหัสตัวเดียวนี้ไหมคะหรือว่าหนูรหัสหนูก็จะเปลี่ยนไป
พอฟังให้ดีนะ ตัวนี้นะฮะมันจะเข้มข้นเป็นตัวนำพาต้นขั้นแรกเลยสมมติว่าบันไดมี10ขั้น คุณขั้นที่1ได้เรียบร้อยแล้ว
ค่ะ อ๋อค่ะ
ต่อไปมันจะเพิ่มเลเวลเป็นขั้นที่2แล้วมันจะไปตัวเจอตัวใหม่ทีหนึ่งเจอเมื่อไหร่ปุ๊บคุณจะรู้ทันที แปลว่าตัว standard คุณโอแล้วโอเคไหมครับ
อืม ค่ะ
ตัวเบื้องต้นตัว standard ได้แล้วเนี่ยมันจะพัฒนาไปอย่างที่2 3 4จนตั้งถึงตัว top คือตัว10ขั้นถ้ามันมีทั้งหมด10ขั้น ตัวนี้ก็ตามรู้ไปเรื่อย ไม่ต้องมาผิดถูกเพราะว่ามันจะรายงานคุณตลอดทุกครั้งไปแล้วมันจะเปลี่ยนแปลงไปตามวันเวลาและสถานที่ แปลว่า
ค่ะ
คุณได้แล้วได้แล้วแปลว่าถือครองเพราะเป็นความรู้สึกของคุณเองใช่ไหมครับ
ค่ะ
ไอ้สั้นทั้งตัวนั่นคือตัวใช่ที่สุดแล้วครับ